สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเคจะพาเพื่อนๆชมขนุนพันธุ์ทองประเสริฐ ปลูกเอาไว้กิน ลูกสาวชอบกินแต่เคไม่ชอบ <laughs> ไม่ชอบกินขนุน กินแล้วมันชอบร้อนใน นี่ค่ะ ต้นนี้ประมาณ3 ปี ลูกดกมาก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ปีนี้เป็น10ลูกเลย เมื่อปีที่แล้ว แม่เขาผ่าเขาบอกว่ายวงดีมาก ยวงดียวงใหญ่ไม่มีซังเลยอ่ะ เนี่ย พันธุ์ทองประเสริฐ ปลูกไว้กินค่ะ ลูกสาวชอบกิน เนี่ย อ่อนๆก็กินได้นะ อ่อนๆไปทำซุปขนุน เอาไปกินกับน้ำพริก อร่อย ปอกเปลือกแล้วหั่นเป็นแว่นๆๆแล้วก็ล้างแช่น้ำแข็ง จะกรอบอร่อย กินคล้ายๆปลาหมึก ขนุนพันธุ์ทองประเสริฐ 3 ปี